สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube แอบดูสวนเพื่อนทุเรียนฝึกหัด วันนี้ก็เช้าวันที่ 20 วันอังคารที่ 20 ตุลาคม 2563 ครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ดูการเสริมราก ที่ทำการเสริมรากไปแล้ว ต้นนี้เป็นทุเรียน หมอนทองที่ผมเสียบยอดเอง ระยะเวลาก็ประมาณ 1 ปีกับประมาณ 2 เดือนแล้วครับ ซึ่งผมใช้ ต้นทุเรียนพื้นบ้าน ในการเสริมขา ก็อายุมันก็ประมาณ 1 ปี ผมทำการเสริมขาตรงนี้ประมาณ 3 เดือนได้แล้วครับ มันก็เป็น เนื้อเดียวกันแล้ว มันเป็นเนื้อเดียวกับต้นทุเรียนพันธุ์หมอนทองของผม สูงก็ประมาณเกือบ 2 เมตรแล้วครับ เห็นได้ว่าพอเราเสริมขาให้มัน มันก็ช่วยกันหาอาหารครับ มีการแตกยอด ทุกยอดเลยครับ ต้นนี้เมื่อประมาณเดือนกว่าๆที่แล้วมันแตกยอดรอบนึงแล้วครับ นี่ก็มีการแตกยอด เบิ้ลเลยครับ 2 เดือนก็เบิ้ล2ยอด เห็นว่าใบมันเข้มมากครับ ใบมันวาวเลย นะครับ แตกยอดทุกยอดเลย เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ผมเสริมขาให้มันต้นอื่นๆนะฮะ ครับ ต้นเมื่อกี้ก็ 1 ปีกว่า 1 ปี 2 เดือน ส่วนต้นนี้ วันที่ 16 ที่ผ่านมาก็ครบ 1 ปีพอดีครับ ต้นนี้เป็นการ เสียบข้างครับ เสียบข้าง กิ่งพันธุ์หมอนทอง เนี่ยครับต่อเดิมตัวนี้ผมทำการเสียบข้างให้มัน เห็นได้ว่าต้นที่ผม เสริมขายมันเป็นทุเรียนพื้นบ้าน ซึ่งมี อายุต้นเล็กครับ ต้นนี้ผมปลูกประมาณปีกว่าแล้วผมเอามา ทำเป็นต้นตอให้มันเป็นทุเรียนพื้นบ้านครับทำต้นตอให้ หมอนทอง เห็นได้ว่าขามันเล็กครับ เนื่องจากระยะเวลามันไม่เท่ากัน ต้นนี้เป็นต้นทุเรียนพื้นบ้านต้นเล็กห่างกันประมาณเกือบปีครับ แต่ไม่เป็นไรครับให้มันช่วยกันหาอาหาร น่าจะเพี้ยไฟลงยอดครับ ผมก็ทำการพ่นยาไปแล้ว นะครับยอดมันเฉาเฉา แต่กิ่งแขนงมัน แตกยอดเป็นใบเพพอดีครับ ต้นนี้เป็นอีกหนึ่งต้น อายุประมาณ 9 เดือนครับ 9 เดือนก็สูง 2 เมตรกว่า ซึ่งการเจริญเติบโตที่ สูงเร็วและใบใหญ่ เนื่องจากมันอยู่ ใต้ร่มเงาของต้นยางครับ ต้นนี้มันเป็นต้นใกล้เคียงกันครับ อายุ 10 เดือนจะเห็นได้ว่ามันต้นเล็กกว่า ผมไม่เสริมขาแล้วครับต้นนี้ เนื่องจาก มันน่าจะมีต้นนี้บังลมให้ ผมก็เลย ใช้ต้นต่อพื้นบ้านครับ ต้นต่อพื้นบ้านที่มีอายุไล่เลี่ยกัน เสริมขาให้มัน ตอนนี้ผมเสริมขา ทำการเสริมขาให้มันเมื่อประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้ว ซึ่งต้นนี้ผมน่าจะให้มัน ใช้เวลาสมานแผลก็ประมาณ 1 เดือนถึง 1 เดือนครึ่งเลยครับ แต่มันน่าจะติดดีเพราะว่ามันมีอายุใกล้เคียงกันกับต้นพันธุ์หมอนทองที่ผมเสียบข้าง ถึงทีนี้ผมพามาดูครับ พามาดูต้นทุเรียนหมอนทองต้นนี้ 3 ปีกว่าแล้วครับ ผมไม่แน่ใจว่ามัน 3 ปีกี่เดือนแล้วครับ เห็นได้ว่ามันแตกยอดมาใหม่ ใบกำลังอ่อนฮะ ใบใหญ่ครับ ใหญ่มาก ซึ่งผมปลูก ทุเรียนพื้นบ้านไว้ครับ ก็ใช้ระยะห่างเหมือนกันครับ ประมาณเกือบ 80-90 เซนนะครับ แล้วผมก็ทำการโน้ม ตอนแรกผมจะขุดออก แต่ก็เสียดายต้นทุเรียนพื้นบ้านต้นนี้ครับ ผมก็เลยทำการโน้มครับ โน้มเข้าไปหาต้นพันธุ์หมอนทองฮะ แล้วผมทำการลอกเปลือก ทั้ง2ต้น ไม่ว่าจะเป็นต้นหมอนทอง ต้นแม่มัน แล้วก็ต้นทุเรียนพื้นบ้านนี้ครับ เดี๋ยวนะ เครื่องบินคอปเตอร์ผ่านพอดี ซึ่งต้นนี้มันมีความห่างกันของอายุ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนพื้นบ้านกับทุเรียน พันธุ์ ต้นนั้น3 ปี ต้นนี้ประมาณปีหนึ่ง ซึ่ง มันต้องใช้เวลาในการสมานแผลนานหน่อยครับ ผมน่าจะให้มัน รัดเอาไว้ครับ ก็ประมาณนู่นแหละครับ 5 เดือน 6 เดือนเลย เพื่อให้มันสมานแผลให้ไม่แน่นอนครับ ผมก็ทำการดึงกิ่ง โน้มกิ่งเข้ามา โดยใช้ ยางในรถยนต์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ โน้มกิ่งเข้ามาแล้วก็ทำการรัดแผล ลอกเปลือกรัดแผลให้มันแน่น ก็ต้องใช้เวลา นานหน่อยครับ เนื่องจากเปลือกของ ทุเรียนหมอนทองที่อายุ3 ปีกว่ามันเปลือกมันจะแข็งครับ แล้วกว่าจะสมานแผลเนี่ยครับ ผมเคยเสริมรากให้มันแล้วมันไม่ติด แผลมันก็เริ่มสมานดีแล้วครับ เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ต้องใช้เวลาครับ เนื่องจากอายุของมัน ต่างกันมาก ครับตอนนี้ เพื่อนๆสมาชิกลองสังเกตดูฮะ ฝั่งทางนี้ มันจะทิ้งกิ่งครับเนื่องจากอยู่ใต้ร่มของยางพารา มันได้รับแสงที่ไม่เต็มที่ครับ พอได้รับแสงไม่เต็มที่มันก็ กิ่งมันจะยืดออก สั้นครับ ส่วนฝั่งทางนี้นะฮะ มันได้รับแสงก็ประมาณเที่ยงครับ เที่ยงถึงช่วงบ่ายๆถึงเย็นๆเลยครับมันจะรับแสงเต็มที่ แสงเช้ามันมีความสำคัญกว่าแสงช่วง ร้อนๆครับ นี่จะเห็นได้ว่าใบมัน แตกยอดสวยงามมากวันนี้ผมมาพ่นยาครับพ่นยา กันแมลงครับ มันออกยอดอ่อนๆยอดใหม่ๆผมก็เลยทำการพ่น ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะฮะ มีข้อแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับ ยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ก็ดีครับให้เพื่อนๆท่านอื่นได้รับชม เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ